ตอนเครื่องสแกนหาของหาย อ้าวโนบิตะ ไปเดินเล่นกันไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอากาศดีอย่างนี้อย่ามามัวนอนกลางวันอยู่ได้น่าเสียดายไปชมวิวเล่นกีฬาข้างนอกกันดีกว่าเถอะโนบิตะ
เออ
อืมไม่หือไม่อือโนบิตะ
เออ เออ อะไรกันอ้าวโดเรมอนเองหรอกเหรอ
นี่นี่นี่ไปเล่นกีฬากันดีกว่า
เออ นี่นี่โดราเอมอนฉันรบกวนนายมาหลายครั้งแล้วนะจบสิ้นกันแล้วนะตัวฉันนะ
พูดไปเรื่อยนะมึงอะ
สอบวันพรุ่งนี้ฉันต้องได้ศูนย์คะแนนแน่ๆเลย
ก็เรื่องปกติมึงก็ทำได้แบบนี้อยู่แล้ว
เออ เ
อ่าล้อเล่นล้อเล่นแฮ่
ผลการเรียนแบบนี้ฉันคงไม่จบชั้นประถมแน่เลยเออ
ถ้างั้นก็อ่านหนังสือสิจะได้ไม่ควายอยู่แบบนี้
เออ ถึงอย่างนั้นก็เถอะวันนี้ไม่ใช่วันที่ฉันจะต้องอ่านหนังสือเลยนะจากนี้ไปคุณแม่จะต้องดุฉันแน่ๆเลย
แล้วทำไมคุณแม่นายต้องดุด้วย
เออที่จริงมันหายไปนะตั้งแต่ตอนให้ชิซุกะดู
อะไรอ่ะมันคืออะไร
เออแหวนทองประจำตระกูลของคุณย่าทวดที่ตกทอดมาให้คุณแม่นะ
อ๋อจื๋ยโห เรื่องใหญ่แล้วเนี่ย
รับรองว่าถ้าฉันสารภาพไปฉันจะต้องโดนดุอย่างหนักแล้วก็โดนไล่ออกจากบ้านด้วยแล้วก็เดินโซซัดโซเซหิวโหยสุขิตแน่ๆเลยไม่เอาอะ
อ่าฮะ
โดราเอมอนช่วยฉันที
ช่วยไม่ได้แฮะเพื่อนโนบิตะก็ต้องช่วยหน่อยละกัน
เออ เออ เออ
เฮ้ยควักแป๊บเออนี่เครื่องสแกนหาของหาย
ไหนไหนเออมันมันใช้ยังไงเหรอโดราเอมอนนะ
ก็ง่ายมากก็แค่ใส่แว่นแล้วก็ใส่หูฟังส่วนฉันจะหาพิกัดถ้าเห็นของที่เราหาก็จะมีแสงพุ่งออกมาพร้อมยัง
เออพร้อมพร้อมตื่นเต้นตื่นเต้นเออเออ
เริ่มจากตรงไหนดีจำได้ไหม
เออลองเริ่มจากปากซอยดูนะ
โอเคหลังนี้ใช่ไหมโนบิตะ
เออ
หาดูดีๆมีไหม
เออ นี่มันร้านฟิตเนสนี่เนาะไม่มีอ่ะ ไม่มี
อ่างั้นหลังนี้ไหม
เออ ร้านนวด ตัวคุณนายโฮเหรอ ก็ไม่มีอ่ะ
เสียงมันแปลกๆเอองั้นงั้นหลังนี้
อืมนี่ไง นี่ไงฉันเจอแล้ว
อ่าฮ่า
เออ งั้นเราออกไป เอาแหวนกันเถอะนะโดราเอมอน
ไปซี่ไปซี่
ขอบคุณมากๆเลยนะโดราเอมอน
จะมาขอบคุณกันทำไม คืองี้แหวนน่ะไม่ได้จะให้เอาไปคืนแม่นะแต่ว่าจะให้เอาไปจำนำแล้วก็ไปซื้อโดรายากิให้ฉันต่างหากละไอ้โง่
ไอ้ เป็นความคิดที่ดีมากฉันขอแบ่งเงินไปซื้อหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งนะ จะบ้าเหรอโดราเอมอน ฝากกดติดตามคนใช้เสียงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ